สวัสดีครับ ผมเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ทำให้จำนวนเตียงในโรงพยาบาลไม่เพียงพอที่จะรองรับผู้ติดเชื้อ ดังนั้นทางโรงพยาบาลจึงจำเป็นต้องให้ผู้ป่วยกลับไปพักรักษาตัวต่อที่บ้าน โดยมีทีมแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาผู้ป่วยที่มีอาการคงที่ดี และรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานเกิน 5 วัน ผู้ป่วยสามารถกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้ หรือที่เรียกว่า Home Isolation ซึ่งจะมีทีมแพทย์และพยาบาลให้การดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง ผ่านระบบวิดีโอคอล ต่อไปคุณพยาบาลจะมาแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์การแพทย์และการปฏิบัติตัวเมื่ออยู่บ้าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันพยาบาลวิชาชีพจากโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่จะให้ผู้ป่วยนำกลับไปใช้ที่บ้านนะคะ 1. ปรอทวัดไข้ นำปรอทออกจากบรรจุภัณฑ์ รอให้ตัวเลขบนหน้าจอหยุดนิ่ง และนำปรอทมาเสียบบริเวณกึ่งกลางของรักแร้ค่ะ รอจนได้ยินเสียงสัญญาณแจ้งเตือนจากปรอท และนำปรอทออกมาอ่านค่า อุณหภูมิปกติอยู่ในช่วง 36.5 ถึง 37.5 องศาเซลเซียสค่ะ 2. เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วค่ะ วิธีการใช้งานกดปุ่มสีดำบริเวณหน้าจอ นำตัวเครื่องมาหนีบบริเวณปลายนิ้ว รอให้ค่าบนหน้าจอแสดงผลหยุดนิ่งนะคะ และอ่านค่าตัวเลขค่ะ ตัวเลขด้านบนคือปริมาณออกซิเจนในเลือด ค่าปกติไม่ควรต่ำกว่า 95% ตัวเลขด้านล่างคืออัตราการเต้นของหัวใจ ค่าปกติอยู่ที่ 60-100 ครั้งต่อนาทีค่ะ พร้อมทั้งยังมีถุงแดงและแอลกอฮอล์เจลที่จะให้ผู้ป่วยกลับไปใช้ที่บ้านค่ะ หากผู้ป่วยแยกกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วมีอาการผิดปกติ เช่น มีไข้สูง หายใจหอบเหนื่อย หรือแน่นหน้าอก สามารถแจ้งกับทีมแพทย์ที่รักษาผ่านทางวิดีโอคอล หรือโทร 1669 ในกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูการปฏิบัติตัวขณะแยกกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ 1. งดเยี่ยมหรือพูดคุยปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันในการแยกกักตัวค่ะ 2. รักษาระยะห่าง งดการสัมผัสกับผู้อื่น โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กค่ะ 3. แยกห้องพักที่นอนของใช้ส่วนตัวกับผู้อื่น 4. เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท ไม่ควรนอนร่วมกันในห้องปิดที่ใช้เครื่องปรับอากาศค่ะ 5. ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกัน ทางโรงพยาบาลจะมีผู้นำอาหารและเครื่องดื่มไปแจกให้กับผู้ป่วยที่บ้าน ครบทั้ง 3 มื้อทุกวันจนครบ 14 วันค่ะ 6. เมื่ออยู่ในที่พักอาศัยให้ผู้ป่วยสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลานะคะ 7. หมั่นล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลที่ทางโรงพยาบาลแจกให้ค่ะ 8. ควรแยกซักเสื้อผ้าและของใช้กับผู้อื่นนะคะ ในกรณีที่เป็นขยะที่สัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ป่วย ให้แยกทิ้งลงในถุงแดงที่ทางโรงพยาบาลจัดเตรียมไว้ให้ และมัดปากถุงทิ้งให้เรียบร้อยค่ะ 9. ควรใช้ห้องน้ำแยกจากผู้อื่นนะคะ หากเลี่ยงไม่ได้ ให้ใช้คนสุดท้ายและหมั่นทำความสะอาดหลังใช้งานอยู่เสมอค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ขอบคุณค่ะ